มาจะใช้กันบ้าเป็นหยัง มากสิมาเฮ็ดจังได๋ให้เสกใส่หัวตัวคน จะฟังหลายภาษาให้เพลงละจักบาทล่ะ บ่ห้องก็ได้สนใจมาติล่ะ เพลงละเพลงละพัน สิห้องให้ฟังเบิ่งปฏิวัติทูยอัดแผ่นมาบริบูยปฏิวัติละ โอ้ยสมัยตะกี้ห้องเพลงนี่บ่ สุเทพวงศ์กำแหงนักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานจนได้ส่วนไปอยู่น้ำไปแล้วจะขักบอกขักล่ะ เงินก็ได้หลายหลาย ก็จังว่าหู้โตบุญที่ล่ะ โตบุญจังไหนบัด ห้องเพ่งใดเอาเงินให้พ่อก็สิหู้โตบุญ พ่ออาตมาเป็นมักกะทายกหลวงปู่ซาบาท ได้เงินบ่ได้ก็ถ้าสุเรอบอกบุญเสริมบ่เอาเงินมาให้ ให้ลูกผู้ขาเสียงดีคือโป่งเลย ผู้ขาสิไปซื้อทองเหลืองรอโป่งให้มีแต่คนหักบ่เด้อแล้วว่าแล้วก็เป่าหัวให้ มือแรงมาไปห้องมาได้หลายกว่าเก่า เออ น้อยนายทหารก็วันเกิดกูเว้ย ร้องให้ฟังหน่อยเว้ยกูเป็นเส เพลงอะไรล่ะครับ ผู้ชนะสิบทิศเว้ย กูนักรบ เอาเอารางวัลไปก่อนห้าร้อย ฟ้า ลุ่ม อิราวดีคืนนี้ มีแต่ดาว ห้าร้อย ตบมือเราว่า ได้เงินมาให้พ่ออีกเมื่อแรงงานแต่งงานเจ๊ก เจ๊กพ่อน่ะออกเสริมเบอร์ลึกอะไรบอกเออไล่มา เลื่อยช่องโก้หอจออ่ะฮะ เจ้าห้องเพลงม่วนมวน เลื่อยช่องโก้ที่โอโอห่อแล้วเลื่อยไหนแค่จี้กับอ้วนเลอว่าแค่โหเลื่อยโกปี เจ๊กก็บอกว่าห้องที่โอโอให้คอยฟังในเรื่องของให้ห้าร้อย ทีโอโอเบโดโฮอากุ้งอาเตียตีเท้าเบกูดโออากุตากุอากุตากุก็ได้เงินตัว ได้เงินมาได้ให้พ่อพ่อให้พ่อได้หลายกว่าเก่า เอ้ยจังหูโตบุญคักเด้อบัดนี้กูบ่ขอพรไผละกูขอแต่พ่อกู อีหลีเด้อาตมาหักพ่อตัว ว่าว่าแต่หักพ่อนะหักพ่อหักแม่แห้งๆจะมาห้องเพลงในห้องอาหารคนติดหลายหลาย พวงมาไล่แขนข้อก็ดึงข้อเข้าไปจูบ ข้อแดงเบิด โอ้ยได้เงินบ่ได้ก็ให้พ่อได้เงินบ่ได้ก็ให้แม่ อานิสงส์ผลบุญตัวนี้นะ บุญบารมีตัวนี้ ไปห้องเพ่งบัดได้หลายบาท ได้หลายจนว่ากระทั่งว่าบาทนี่มันหอดเวลาพ่อกับแม่ป่วย แม่ย่างบ่ได้แล้วหักขกบหักขเขียดหลาย อาตมาเลยอธิษฐานสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีจริง พระพุทธเจ้าเป็นที่ตั้งเด้อขน้อย ให้แม่ผู้ขาย่างได้ ถ้าแม่ผู้ขาย่างได้ผู้ขาสิบวชให้เจ้ากรรมนายเวรแม่จักเดือนหนึ่งเว้าเล่นๆอันจุดธูปเก้าดอก ให้ย่างได้เจ็ดมือนี่เด้ มีต่อรองอีกเด้ ถ้าบารมีน่ะถ้า ถ้าพระพุทธเจ้าเลยพูดแล้วว่า เจ็ดมือปฏิหารแม่ย่างบ่ได้ เจ็ดมือแม่ลูกย่างไปตลาดตายละกูวาดเออ แต่ว่าผู้นั้นเดือนหน้าสิไปบวชบ่ไปจักเถื่อผีพ่อใหญ่แม่ใหญ่มากอดเอาที่ละบาดนี่ขนลุกบ่เศร้าที่บาดโอ้ก็ กลางคืนก็บ่ให้นอน หมาก็ บ่เศร้าบาด อยู่บ่ได้เลยได้บวช บวชก็ไปบวชวัดพระโพงที่ละผีวัดพระโพงก็ให้ให้บาด ดึงหอดกูตีนผู้กังเว้นจุดเอ้ย ไปอยู่วัดพระโพงกับบ่ได้ไปบวชเลยเด้ไปนุ่งผ้าขาวอยู่โกนหัวแล้วก็ กลางเว้นกับพออยู่ที่บักกลางคืนที่ละบาทดิ เพิ่นละบ่ให้นอนน้ำกันให้นอนกุฏิคนละหลัง วัดสามร้อยห้าสิบไร่จะขึ้นเบิ่งที่ละก็คือกันกับผู้บักกูดบุนี่ล่ะก็คือกันกับวัดหลวงปู่จามจังซี่ล่ะของสายวัดป่าเนาะ อาตมาเนาะ กลางเว้นกับมวนที่ละบักกลางคืนที่ละบาท ไฟฟ้าก็บ่ให้ใส่ในวัดหลวงพ่อโพงให้ใส่แต่เทียนหน่อยๆนี่ กับกุฏิก็จุด นั่งเบิ่งแต่เทียนมิดจิลีบ่ให้นอนน้ำกันบ่มีหมู่เว้านำมิดจนหูอื้อ นกเข้าแมวบินปุ๊บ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 ประจับงาไม้ไกลๆกุฏิก็บ่ทวงเฮา ผีเด็กหน่อยคือมาไวแต่เนาะ ดังบ่พอข้าวขางกุฏิกอกกอกกอก เฮ้ออีหยังนอบาดนี่เอาไฟสายไปแง่งเบิ่ง คือบ่มีอีหยังวะ เขามานั่งใหม่บ่พอสิบห้านาทีกอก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  ไปส่องเบิ่งอีกความคิดเบาทันทีตัวเลยผี นอนบ่หลับเบิดคืน ใช่ มันตัวว่าผีเลยนะความคืนเฮา อาตมาอยู่ได้สองมือกูเมื่อดอกมืออื่น กูบ่อยู่ดอกคือนอดผู้สาวก็คือนอด โอ้ยจากมือถือไม้ไฟส่องหน้าเอา จากการที่นายทหารผู้พิพากษา นายอำเภอสารวัตรใหญ่ต่างๆย่องเฮาบ่เศร้าว่าจะขึ้นเวทีปั๊บต้องการฟังเพลงอะไรขอเลยนะครับพร้อมจัดให้คุณโอ้ยหานี่พูดเพราะชิบหายเลยขอเพลงนี่หรอว่าว่าขอแม่นบ่ล่ะมาอยู่วัดมีจีดีบ่มีใครมาขอเพลงเลยมีแต่ผีมากกึกกึกกึก อันอันอันที่กกกกปึ้งบ่แม่นหยังได้กับแก่ โตบ่ใหญ่หนึ่งมันขาบแม่งใหม่มันก็กกกกปึ้งคือคนเลยเด้ โอ้ยอาตมากำลังสิเมื่อแล้วบัดกูบ่อยู่แล้วสองมือแล้วกูเมื่อดอกคือถอดผู้สาวกำลังสิเมื่อเน้นหน่อยพันยางมาเอาเน้นมาแต่ไสครับ ผมมาแต่บ้านครับ เน้นอยู่วัดไหนครับ ผมอยู่วัดนี้นะครับ ผมมาสองมือคือบ่เห็น ผมพยายามไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ผมป่วยครับเพื่อไข้แน่แล้วผมก็เลยมาครับ เน้นพักหลังใด สุดผุนครับ อุ้ยไก่กูกู เน้นบ่ยานบ่ครับ ไม่แม่ก็ย่านอยู่ครับ เน้นบ่ยานผีเลยบ่ ไม่แม่ก็ย่านอยู่ครับ อยู่ไปอยู่มากก็ไปเห็นเขาจับผีออกงานปีใหม่เถื่อได้หรอครับ กูก็งูกูนี่ อ่านประวัติหลวงปู่มั่นเอาผีเป็นอาจารย์เอาเสือเป็นอาจารย์ หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาหลวงปู่ซ่าเอาผีเป็นอาจารย์เบิด เอาเสือเป็นอาจารย์เบิดย่านเสือเข่าป่าย่านผีเข่าป่าอ่านประวัติหลวงปู่มั่นใจขึ้นเลยหลวงปู่มั่นเศร้าย่านผีบ้านนี่ย่างธุดงค์ที่เอ้าธุดงค์เส้นนี่ล่ะนี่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 เส้นมุกนี่ไปเมืองอุบลตะกี้มันสิย่างผ่านได้ล่ะ ไข่มาเลเรียมันสิเห็นตะเว้นป่าทึบเบิดเสือเต็มหนึ่ง ทาง ที่ลาดยางจังสิบอก เฮ้ยบ่ได้คำมาเขาเอิ้นดงบักอีตัว ไผยางผ่านรอดไปได้ก็ได้เด้อพระธุดงค์ก็ไปไข่มาเลเรียจักรอบก็จะว่า เอ้ย ย่านที่สุดละดงบักอีดิ หลวงปู่ซ่าก็เฮ็ดจังซี่ไอ้บอกบ่คือเฮาเด้ เขียดไอ้ผัวด่าแม่มึงโลด เบ้ายากตายแท้ นี่คนมันเห็นน้ำควบคืน เข้าใจบ่พระบ่ได้เห็นน้ำควบคืนเถียงควบคืน หลวงปู่มันกรรมเคยตายย้อนเสือตายโลด กูบ่เสือมึงล่ะมึงบอกทัวกูมาเหิงล่ะเบ้าเท่านั้นปั๊บเทพบุตรได้ป่าได้ยินปลอมเป็นเสือ อุ้ย มาอีหลีตัวนี้ว่าตัน หลวงปู่มันก็เฝ้าย่างกึบกึบขึ้นตั้งผู้น้อยๆมีถ้ำแน่จักหน่อยกลางกดเฝ้านั่งเลย พุทโธ พุทโธ บ่พอข้าวแล้วใหญ่บ่ถึงสิบนาทีเสือย่างอ้อมกด ดม มืดตาเบิ่งก็เบ้ย ย่านที่สุดเลยหลวงปู่มั่นตอนนั้นกูบ่มีหม่องไปแล้วนะวันนี้เบ้ย ยึดตัวใดบัดนี้ความย่านมาเต็มทีเขาภาษาย่านเขาภาษาก็ย่านแล้วบัดพ่อเสือเอาขึ้นเบิ้งบัดนี้ย่านสุดขีดเอาตัวใดเป็นที่ยึดเอาพระพุทธเจ้าเป็นที่ยึดเหมือ พุทโธ พุทโธ พุทโธพุทโธ พุทโธ พุทโธพุทโธสัตว์ก็ไปยึดแต่พุทโธตั้งสติแต่พุทโธก้อเหนียวแต่พุทโธอารมณ์บ่ไปทั้งใดทั้งปวงย่านก็สร้างหัวมันกูยึดแต่พุทโธยึดไปยึดมาจิตร่วมบาดวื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 ดเสียบเข้าทั้งในแหนนอังปังทั้งใน บักโตย่านแลนอยู่ทั้งนอกพี่คนละส่วนเลยบาด อุ้ยมึงตัวกู เย็นจ้อยจ้อยเบิดในสรีระ ว่าเป็นนั่งในห้องแอร์แล้วบาดนี้เย็นสบายมืดตาขึ้นเสือเสีย โอ้ย อย่าเป็นมึงตัวกูคัก ว่าไผว่าเจ้าของ ตัวกูมักผู้สาวก็นอนบ่หลับ เครียดให้ว่าผู้สาวผู้บ่าวมามักก็ที่ไปฆ่าเขา เขาภาษาก็ย่านผีไปนอนเมื่อคืนก็ย้อนมึงนี่ล่ะ กูบ่เสือมึงเด้อบาด พุทโธโตเย็นจ้อยจ้อยที่บาดนี่นั่งแหนนเข่าแดนเข่าเศร้าย่านบาดนี่ ย่างจงกรมแล้วบาดนี่ ย่างบุแรงมาย่างไปย่างมาเกือบสี่ทุ่มย่างกับบ่เป็นไก่เดี๋ยวย่างไปไปเกือบสุดบาทพุด ย่างลบมาเสือนั่งอยู่กลางทางโคโลปุ้ย ความคิดแลน อีกตัวหนึ่งตัดสติขึ้นมาคึบกูบ่แลน เคยตายย้อนเสือตายโลด เว้ากับเสืออย่างดีบาดยืนตั้งสติเว้า เสือ มองนี่มองพยางจงกรมได้บ่แม่นมองหากินเจ้า ไปกินมองไม่ไป เสือฟังหัวเรื่องค่อยหมอบเขาบอกเต้น หายไปเลยตั้งแต่เมื่อนั้นมาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ซาหลวงปู่เสาถือคือกันเบิด ลังมองแห่งผีใหญ่เลยล่ะผีผู้ยืนจึงพึ่งเหยียบเอิกเลย อ่า หลวงปู่อัน อยู่ถ้ำแสงเพชรหลวงปู่หนึ่งคือกัน เพิ่นไปเฮ็ดผิดอยู่ในหันห้วย ยืนมาเป็นยักษ์กูเป็นกกย่างใหญ่พุ่นแล้วเหยียบเอิก แต่ว่าพระ เสือกรรม เอากรรมเคยตายย้อนเสือตาย กรรมเคยตายย้อนผีตายเอา หลวงปู่ได้พระอรหันต์เจ้าแต่ละพระองค์เพื่อก็เฮ็ดแนวนี้เบิด นะจังว่าพ้นพ้นทุกข์ สู่ตัวนี้ล่ะสร้างบำเพ็ญเพียรบารมีตัวนี้ล่ะศีลสมาธิตัวนี้ จะว่าอาตมาบวชเข้ามา ได้ปฏิบัตินเพิ่นก็หลวงปู่ซ่าจังว่าอาตมาบ่ปุ้ย บุ้ยเลยได้ยายบุ้ยจังไดพระพุทธเจ้าสลาดแท้ นั่งเบิ่งเจ้าของจนทะลุปุโปงเบิด คนธรรมดามันน่าสิฮู้มันก็กลับบ่ฮู้เพราะนั่นคือการบ่ได้บำเพ็ญเพียรบ่ได้ตรัสรู้ รู้หยังรู้เจ้าของ อ่าน คืออาตมาบวชเข้ามาคือกันแล้วบาดนี้ เฮ็ดคือเพิ่นคือกันแล้วบาดนี้ เป็นนักร้องเนาะบาดนี้ บวชเข้ามาแล้วสิเมื่อแล้วบาดนี้จะว่าเน้นมากก็เลยบ่เมื่อ เอาแบบอาจารย์บาดนี้สู่เพิ่นที่บาด สู่ไปสู่มาใหญ่บาดนี้มันคือฮอดผู้สาวบ่เศร้าบาด กลางคืนมาผู้สาวก็มาเฟื่อบ่เศร้าแล้ว หูเมื่อมากก็โอ้ยเสียดายเด้ฟันอีกแน่น่าจะกรอบ ยังคือฮอดผู้สาวบ่เศร้า บาดนี้จังไหนว่าติเข้าพรรษาที่ละหลวงปู่ซ่าก็เลยว่าอะเด้อพระพุทธองค์เด้อ พรรษานี่ผมก็สิบ่นอน กลางคืนบ่นอน ผมก็สิบ่นอน พวกท่านทั้งหลายก็บ่นอน แล้วแต่หลวงพ่อแล้วครับ หกโมงแลงตีละครั้งมอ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 ง เข้าศาลาฮึบ นั่งอาสน์สงฆ์ไปแถว นั่งสมาธิ มิตรจิลียายเอ้ย หอดทุ่มเคิง มามันมามีพระแล้วเสียงหายใจก็บ่ได้ยิน ตีละครั้งหน่อยแม่ง อ้าวทำวัด คุกเข่าคือได้กราบพร้อมกันก็โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมา พระผู้มีพระภาคเจ้าจนจบ พอจบแล้วจะทุ่มสองทุ่มครึ่ง สามทุ่ม อ่านพระวินัยก่อนอธิบายพระวินัย ปรสิกมีจะขอสังฆาทิเศษจะขอนิจคีจะขออ่านเมื่อละสามขออธิบาย อธิบายแล้วเทศต่อจนตีสอง นั่งอยู่หันละไผล่งถือให้โลด พระก็ก้อยลงกลับมามาไปใส่ละไปเหี่ยวครับ ผมก็ปวดคือกันตัวผมยังบ่ไป หลวงมา เบิดทุกองก็ชีวิตแต่คุณเดี๋ยวบ่ปวด ผมก็ปวดผมก็บ่ไปก็อดทนตายเลยที ปานนั้นอยากตัดสรุท่านซ้ำนี่ก็สิตายก็บอก บอกเขามานั่งอีก ตั้งองค์ก็นั่งแข่งกันที่ไหนใหญ่แข่งจนบ่พลิกผู้ใดปวดก็ พอละปวดต้องปวดก็ไม่ยอมพลิกปวดเด้ โอ้ยถูอยู่หันละใหญ่เทศอธิบายให้ฟังเทศต่อจนตีสอง พอตีสองปั๊บเอา กลับพาพร้อมกันลง ล้างหน้าล้างตาห่างไปนอนได้ เป็นผู้รู้ผู้ตื่น กราบพระแล้วอาตมา กลับกุฏินอนชั่วโมงหนึ่งพอดีเลยเพราะว่า กำลังย่างไปกุฏิเพิ่นย่างน้ำกลนมาย่างบ่อย ไปล้างหน้าย่างอยู่ศาลาพุ่น ล้างหน้าก็ย่างจงกรมอ้อมศาลาที่ตำน้ำติวเอ้ยตื่นขึ้นมาอีกน้อยหนึ่ง ตีสามตีละครั้งบาดนี้ย่ายว่า เข้าไปในศาลาอีกตีบักตูนี่ละสุดทรมานเลยบาดนี้ เออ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 แต่ละองค์เน้นหงายหลังหัวสุกโทษคึบหลุดเบิด อาตมารับตาบ่ได้แล้วมันสิหงายคือกันผู้รู้ผู้มือตาบาด บ่รับตาแล้วเบิ่งแต่พระพุทธรูปแล้วบาดนี่ มันสิรับก็แย่ตามันโยกขึ้นดึงหูมันเออมึงขึ้น สู่ไปสู่มายายหู้ว่าบาดนี้
ฮะ
เคิงพรรษาผุด
อ๋อนึกว่าอยู่นิคม
เข้าพรรษามานั่น
อ้าว
บ่ได้ฝันเป็นพระหรอก ไปห้องเพ่งอยู่พุ่น
อ่าโอเคโอเค
ไปไล่กอดผู้สาวเก่าอยู่พุ่น ถูกหลวงปู่ซ่าบังคับเคิงพรรษาบาด จึงฝันเป็นพระ ก็มาสู่ตอนนี้ล่ะตีสองตีสามนี่ล่ะยายผู้รู้ผู้ตื่นนี่ล่ะบักเหงานอนคักๆนี่ล่ะสู่ไปสู่มาตั้งสติ บ่เศร้าตั้งไปตั้งมาบัดมันเข้าสมาธิใดมันลอยมาบัด บำเพ็ญเพียรคืออดกันตั้งสมาธิบำเพ็ญเพียรคือมีสติ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นอยู่บ่เศร้าบ่เศร้าบาดนี้ ฮอดมันเต็มเนาะมันเห็นบ่เศร้าบาดบัดมันเข้าสมาธิได้บัดนี้มันวืบหมุนเข้าไปทางในพุ่นเย็นจ้อยจ้อยเข้าไปทางในพุ่นนั่งขาปวดต้องปวดบาดนี้ โดนคนละสั่นเลยบาดนี้ ปวดยังยั่งอยู่ได้แต่บ่ทุรนทุรายบาดนี้ เหงานอนน่ะบ่เตะเข้าปลาเบิดว่ามันกินได้โพสิบขวด ปุ้ยมันสื่นมาได้จังไดวืบเย็นเบิดเลยโตบาดนี้ขนาดฮ้อนๆนี่เย็นเบิดโตได้ยายปุ้ยอัศจรรย์สมาธิเป็นจังซี่ตัวว่าซั่นเอ้ยเข้าไปนั่งขาปวดตะปวดยุ่งรำคาญยุ่งที่สุด กัดเบิดโต นั่งเบิ่งมันเลยมันกัดมันเหี่ยวใส่พร้อม โตอิ่มแล้วก็วิ่งไป โตอิ่มบ่รำคาญมันอัศจรรย์โตบ่รำคาญ โอ้นี่บ่สมาธิสมพ่อเด้อเพิ่นจึงมักนั่ง นั่งไปนั่งมาใหญ่เอ้ยปวดต่อปวดดิให้มึงมาโลด ยุ่งเป็นกองทัพกูก็บ่ทุรนทุรายบาด บัดสมาธิได้ที่ละย่ายบาด กลางคืนมาผู้สาวงามกว่าเก่าแล้วบัดนี้แก้ผ้ามาเบิด ขาวจุนพูนปูยย่างเขามาไก่หยุด สต็อป ข่อยเป็นผ่าแล้ว มื้อนี้บ่ได้กินข่อยเลิก ผีมากกับหูบาดนี้เทวดามากกับหู เว้ากันหูเรื่องเลยที่บาดนี้เมื่อเอิญมาหลวงปู่ซ่าเพิ่นจังถามเป็นจังได๋ล่ะเสริม เว้าเพิ่นฟัง นี่เราพบศาสตร์มนุษย์เสริมเอ่ย คนธรรมดามันบ่ได้ฝึกสมาธิมันสิบ่ฮู้อันนี้เฮาฝึกแล้วเห็นบ่บาดนี้ฝันก็ฮู้เรื่อง สติตื่นอยู่ทุกครั้งเลยบาดนี้อัศจรรย์อีกตรงไหนว่าตีบาดนี้ผู้ลางคนว่าว่าเจ้าของสำเร็จอรหันต์เด้ไม่ซี่อย่าหลงเด้อ ตัวนี้ล่ะ นั่งสมาธิได้น้อยเดียวกูสำเร็จแล้วประเด็น บ่แม่นเด้อันนี้มันก่อไก่ได้นี่เริ่มต้นประถม ก่อไก่เลยนะย่ายเอ้ยอนุบาลคักๆนี่แหละ บาดนี้นั่งเข่าบาดนี้ บาดนี้ฝึกเข่าสติมันสมบูรณ์บ่บิณฑบาตกะเฮ็ด พุทโธไปนำ เฮ็ดบ่เศร้าแม้กระทั่งเวลาสันเข่า ขออภัยนั่งขี่ก็เฮ็ดไป มันม่วน นั่งบองได้โตเบาบัดนั้นเอ้ยบ่ได้ม่วนบ่เศร้าบัดนี้บัดบัดยามมื้อแลงมาบ่สั่นสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มบ่ได้นั่งสมาธิปั๊บร่างกายพักผ่อนได้จิตพักผ่อนการทำสมาธินี่คืออะไรตามหลักมันอีกตัวหนึ่งคือจิตพักผ่อน เฮาแลนบ่เศร้าเฮานั่งปั๊บเฮาก็สบายแม่นบ่เฮาเฮ็ดเวียกบ่เศร้า เฮานั่งเศร้ามีแห้งมันก็ได้กำลังแม่นบ่ จิตเราเหมือนกันพวกเฮาเบิดทุกคนนี่คิดหยังแน่แต่ละมือ นั่งปั๊บก็ว่าแน่ ไปไสน้อแน่ กินหยังน้อมื้ออื่น